สวัสดีครับ ผมพีทครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะวันนี้ก็มาพบกันในหัวข้อเทคนิควิเคราะห์กราฟประจำวันจะวิเคราะห์ในส่วนของตัวของตัว Bitcoin หรือว่า บี ที ซี ครับ หลังจากที่เราอัปเดตไปในสัปดาห์ก่อนราคาก็เมื่อ สองถึงสาม วันที่ผ่านมาก็ราคาก็มีการปรับตัวลง แล้วก็เริ่มมีการ sideway อยู่กับที่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตมุมมองของสถานะคลื่นเพิ่มเติมกันรวมถึงไอเดียในการเทรดของวันนี้นะครับ ก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับในส่วนของตัวแผนของตัว Bitcoin ครับใครที่สนใจอยากจะได้แผนหรือไอเดียในการเทรดครับเราจะมีกลุ่มนะครับอัปเดตแผนของ Bitcoin แล้วก็ในส่วนของตัวทองคำนะจะเป็นคลิปวิดีโอให้ใครที่สนใจนะสามารถเลื่อนไปที่ด้านล่างของจอครับจะมีในส่วนของตัวคำว่าแสดงเพิ่มเติมนะจะมีเนื้อหาเพิ่มขึ้นมานะครับเลื่อนมาที่ด้านล่างนะครับ จะมีในส่วนของตัวไลน์กลุ่มพูดคุยแผนนะตัวนี้สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เกี่ยวกับเงื่อนไขนะเราจะมีกลุ่มคอย support สำหรับการอัปเดตมุมมองของสถานะคลื่นรวมถึงไอเดียในการเทรดใครอยากได้มุมมองต่างๆเนี่ยก็สามารถทักหาแอดมินนะครับจะได้ทำการดูเงื่อนไขแล้วก็ลองสมัครเข้ามาอยู่ด้วยกันได้ ตัวนี้ก็คือฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับใครที่สนใจ ทีนี้เรากลับมาดูในส่วนของแผนของตัว Bitcoin กันนะครับ Bitcoin เนี่ยถ้าเกิดเราดูภาพของ Time Frame Month เนี่ยในส่วนของภาพระยะสั้นเนี่ยก็มองว่าราคาเนี่ยถ้าเราดูจากมันเนี่ยชุดเนี้ยเริ่มมีอาการออกข้างนะยังไม่แน่ใจนะว่าอันนี้จะเป็นการแยก segment หรือเปล่าหรืออาจจะเป็น segment ของการพักตัวเพื่อลงต่อในภาพใหญ่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าไอเดียในภาพใหญ่ถ้าเกิดใครจำได้เนี่ยเรามีด้วยกันอยู่ประมาณตอนเนี้ยน่าจะสองถึงสามเคสได้นะครับเรามาทบทวนกันแบบเร็วๆก็คือเคสที่หนึ่งก็คือเรามองว่าชุดเนี้ยอาจจะขึ้นมาเป็นชุดเดียวกันนะครับก็คืออันนี้คือหนึ่ง cycle นะครับก็คืออาจจะเป็นขึ้นหนึ่งนะครับกรณีถ้าเกิดว่ามันขึ้นเป็นหนึ่ง cycle หรืออาจจะเป็นขา A นะตัวนี้อาจจะเป็นขา A น้อย แล้วก็อาจจะเป็น B strong หรือเปล่าหรืออาจจะมีขา C เพื่อจบขึ้นสองแล้วค่อยวิ่งขึ้นสามในอนาคตหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นแค่ B ย่อยนะครับแล้ววิ่งขึ้นขา C ก็ได้อันนี้เราไม่รู้นะครับ นี่ก็คือไอเดียที่หนึ่งนะครับที่ที่บ่งบอกก็คือจะเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่ออีกโครงสร้างอีกชุดหนึ่งนะครับไม่ว่าจะขึ้นเป็นหนึ่งย่อสองอ่ะผมเปลี่ยนสีให้ให้เห็นใจเห็นง่าย ๆ ก็คือ ถ้าเป็นสีชมพูนะครับหนึ่งย่อสองเพื่อขึ้นสามเนี่ยอ่ะอันนี้จะเป็นไอเดียปกตินะครับตัวนี้จะเป็นขาที่สองนะครับ ส่วนไอเดียสีฟ้าก็คือตรงนี้อาจจะเป็นแค่ขึ้น A นะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นแค่ขึ้น B แล้วก็วิ่งขึ้นขา C อ่ะอันนี้เป็นไอเดียอีกไอเดียหนึ่งซึ่งมันจะคล้ายๆกันอ่ะไอเดียแรกส่วนไอเดียที่สองก็คือ ทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นโครงสร้างที่ยังเป็นชุดเทรนที่ยังไม่จบนะครับเทรนที่ยังไม่จบก็ก้ำกึ่งนะซึ่งตอนเนี้ยเท่าที่ดูจาก time frame month เนี่ยถ้าดูชุดจาก time frame month เนี่ยผมมองว่ามันมีโอกาสที่จะจบนะถ้าถ้าดูไซส์เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ว่ามันจะแยกเป็นไซส์อีก cycle หนึ่งเพื่อขึ้นต่อหรืออาจจะเป็นการพักตัว ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูในโครงสร้างในภาพย่ออีกทีหนึ่งนะครับซึ่งถ้าตรงนี้เป็นมุมมองของภาพขาลงก็คือตรงนี้จะเป็นขา A rebound B แล้วนี้อาจจะมีการลงของขา C หรือเปล่านะครับในรูปแบบของ B strong นะครับทีนี้เราดับไปดูโครงสร้างของ time frame week นะครับเพื่อไปดูว่า ตอนเนี้ย เทรนชุดเนี้ยมีโอกาสพักตัวลงจบตรงไหนนะครับ เรา W time frame week พอเรา W time frame week เนี่ยเราจะเห็นโครงสร้างของราคาเนี่ยชัดเจนมากขึ้นนะครับจากเดิมที่เราเห็นเป็นชุดเดียวกัน ตอนนี้เริ่มมีการแยก segment ให้เห็นแล้วก็คือจากเดิมที่เรามองชุดนี้อาจจะเป็น มุมมองเดิมก็คือตัวนี้เป็นขึ้นหนึ่งปรับสองปรับสามนะครับ ตัวนี้คือขึ้นสี่และตัวนี้คือห้าขยายนะครับ ห้าขยายแล้วก็จบไปแล้วหนึ่ง cycle สีฟ้านะครับแล้วตัวนี้อาจจะเป็นอีก new cycle หนึ่งก็คืออาจจะเป็นขา A นะครับแล้วก็อันนี้อาจจะเป็น B strong นะต้องไปตามดูว่า B ตรงนี้จบหรือยังแล้วก็อาจจะมีการลงขา C เพื่อให้จบขึ้นขึ้นสองสีฟ้าตรงนี้แล้วค่อยวิ่งขึ้นสามเพราะว่าเทียบ size degree ตรงเนี้ย ในเรื่องของ ระยะเวลาโอเคมันพอๆกันนะไอ้สามชุดเนี้ยโอเคดีกรีตรงเนี้ยดูมีความใหญ่ผมก็เลยมองว่าถ้าเราเทียบในเรื่องของเรื่องของระยะเวลาและระยะทางเนี่ยไซส์ตรงเนี้ยเริ่มมีความใหญ่นะเมื่อเทียบกับไซส์ตรงเนี้ยผมก็เลยมองว่ามันอาจจะเป็นคนละ cycle กันเพราะฉะนั้นมุมมองเนี้ยมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับ มีความเป็นไปได้สูงที่ว่า B ตรงนี้จะจบหรือยังนะถ้าจบแล้วอาจจะมีการพักตัวของขา C อีกรอบหนึ่งอ่ะไอเดียนี้ก็คือถือว่าผมให้น้ำหนักของเคสนี้ กับอีกไอเดียหนึ่งก็คือเคสที่เป็น non นะครับก็คือขึ้นมาเป็นขา A ย่อ B แล้วตอนนี้คือขา C ตอนนี้คือ X ตัวนี้คือ A ตัวนี้คือ B แล้วตัวนี้คือขา C อ่ะมุมมองเนี้ยก็เป็นเคสที่ผมให้น้ำหนักรองลงมานะเมื่อเทียบกับเคสแรกเพราะว่า มุมมองเนี้ยก็พอสมเหตุสมผลอยู่นะก็สัดส่วนแล้วก็ระดับอ่า ทรงการคลื่นเนี่ยมันดูพอๆกันแต่อย่างที่ผมให้น้ำหนักข้อสังเกตนิดนึงก็คือในฐานะคลื่นขยายของขา C เนี่ยขา C มีความยาวนะครับ มันอาจจะผิด logic ของ non ไปนิดนึงนะครับแล้วก็ ขา A เนี่ยอย่างเงี้ยผมเลยมองว่ามันมีความยาวเพราะฉะนั้นถ้ามันมีความยาวเนี่ย มันเหมือนกับน้ำหนักของ impulse มันมีมากกว่าแล้วเพราะการเป็น non เนี่ยน้ำหนักของสัดส่วนของการเป็น non ที่ดีก็คือ A B C ใช่ไหม A ย่อ B ขึ้นขา C เนี่ยขา C เนี่ยไม่ควรยาวเกิน หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด ถ้าเราวัดจาก Fibo ชุดนี้ใช่ไหมไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด ถ้าเกินเนี่ยมันจะน้ำหนักไปทาง impulse เพราะมันจะเข้าสู่กฎของการเป็นคลื่นขยายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เราต้องมาดู logic ภายในก็คือโครงสร้างของคลื่นสองก็คือคลื่นส่งตรงเนี้ย คลื่นปรับตรงเนี้ยมัน support ให้มัน เกิดรูปแบบของคลื่นขยายได้มากน้อยขนาดไหนอันนี้เราเข้าไปว่ากัน เพราะฉะนั้นโครงสร้างในภาพย่อยผมขอตามในเดือนที่สองก่อนก็คือมองว่าตัวนี้เป็นขา A ตัวนี้เป็นขา B นะครับอยู่ที่ว่า B จบไปยังอาจจะเจอการย่อของขา C จุดเริ่มต้นของชุดนี้ก็คืออยู่ที่ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย จนถึง high ล่าสุด สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญนะครับตอนนี้ราคาเริ่มมีอาการออกข้างแล้ว อย่างที่บอกว่าตรงนี้อาจจะเป็น A ย่อ B แล้วขึ้น C ก็ได้แต่ว่าไม่ควรใช้เวลาก็คือเทียบไซส์เนี่ยไม่ควรจะใหญ่กว่าตรงนี้แล้วก็ชุดนี้นะครับไม่ควรเลยถ้าเกิดว่ามันจะเป็นแค่ดีกรีย่อยเพราะตัวนี้อย่าลืมว่าตัวนี้เราเป็นดีกรีหลักเนี่ยพยายามเทียบไซส์ดีกรีแบบนี้เพื่อจะได้มองภาพง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้ ชุดนี้นะครับราคาเริ่มมีการทำ high ไปใหม่เรียบร้อยแล้ว อ่าตรงนี้นะครับตรงไส้ตรงนี้ เพราะฉะนั้นไอโครงสร้างตรงนี้ถ้ายังไม่จบเนี่ย ก็อาจจะเป็นโครงสร้างของโครงสร้างของขึ้นปรับก็คือถ้าเกิดว่าตรงนี้จะขึ้นต่อก็อาจจะเป็น A น้อย B น้อย เพื่อขึ้นขา C หรือเปล่าเพื่อให้จบ B ในภาพใหญ่อาจจะเรามาตามมุมมองนี้กันนะครับ ก็คือขา C of B ว่าแต่เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวอาจจะตาม B ก่อนว่า B จบหรือยังแล้วค่อยไปตามขา C ชุดนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้มีแรงขายปรับลึกลงมาก็คืออย่างน้อยๆถ้าชุดนี้นะครับมีแรงขายปรับลึกลงมาอย่างเช่นถ้าเกิน อ่า หกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมอาจจะมองว่ามันอาจจะเป็นการ confirm ว่าก็คืออาจจะปรับลึกมาถึงโซนนี้เลย เนี่ย สองหมื่นหกพัน ถึง สองหมื่นเจ็ดพัน อาจจะ confirm ว่าขา B ตรงนี้ที่เรามองว่ามันมันยังไม่จบมันอาจจะจบแล้วตรงนี้อาจจะเป็น cycle ของขา C แล้วก็ได้ที่เป็นภาพของขาลงพอนึกภาพออกใช่ไหมมันจะมีอ่าความสอดคล้องและใกล้เคียงแล้วก็เชื่อมโยงกันอยู่เพราะฉะนั้นชุดนี้ ที่เรามาดูต่อก็คือเดี๋ยวเราจะดับไปดูชุดนี้กันนะครับตอนนี้เราเห็นแล้วหนึ่ง segment ตรงนี้อาจจะเป็น segment ที่สองนะครับตรงนี้ไซส์เริ่มมีความใหญ่แล้ว ถ้าจะเป็นโครงสร้างชุดเดียวกันก็คือตรงนี้ต้องเป็นคลื่นห้าขยายนะ ก็คือตรงนี้เป็นคลื่นหนึ่งปรับสอง ปรับสามแล้วก็คือ คลื่นคลื่นสามไม่ได้เป็นคลื่นขยายตรงนี้เป็นขาที่สี่แล้วตรงนี้เป็นขาที่ห้าแต่ผมให้น้ำหนักว่า ถ้าถ้าเทียบไซส์ผมมองว่าตรงนี้อาจจะเป็น cycle เดียวกันได้อยู่ผมเลยให้น้ำหนักว่าตัวนี้น่าจะเป็น A นะตัวนี้อาจจะเป็น B อยู่ ซึ่ง B เนี่ยอาจจะมีโครงสร้างย่อยก็คือเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นสีฟ้าก็คืออาจจะเป็นขา A นะครับและนี่อาจจะเป็น B นะครับและอาจจะเป็น B ของเรื่องแบบของแฟลตด้วยแล้วเกิดว่าจบขา C ตรงเนี้ย ก็เตรียมจบ B แล้ววิ่งขึ้นแรงๆมีโอกาสเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาตามว่าตอนเนี้ยถ้าเราใครไม่แม่นลองเขียนเป็น scale degree ไล่มาดูนะอันนี้ผมอาจจะไปเร็วนิดนึง ว่า B ที่ลงมา C ตรงเนี้ยขา C มันมีโอกาสจบหรือยังผมมองว่าตรงเนี้ยเราอาจจะอยู่ใน cycle ของขา C of B นะครับซึ่ง B อาจจะมาจบตรงนี้ก็ได้เพราะว่า B ตรงเนี้ยมันมัน overlap high ไปนิดนึงมันอาจจะเป็นรูปแบบของ irregular flat ได้อยู่ก็คือไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก หมายความว่าไงขา C อาจจะมี new low ต่ำกว่าขา A ได้นะผมให้น้ำหนักของเคสนี้แล้วก็อาจจะวิ่งวิ่งขึ้นต่ออ่าส่วนตัวมองแบบนี้เพราะฉะนั้นในภาพระยะสั้นเราอาจจะเจอตรงนี้ผมมองว่าตรงนี้น่าจะเป็นน้อยนะตรงนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้น ของเทรนขาลงชุดนี้ก็คืออาจจะเป็น ขึ้นหนึ่งน้อยนะครับและอาจจะตอนนี้อาจจะเป็นขึ้นสองน้อยเพื่ออาจจะพักตัวเสร็จเนี่ยอาจจะเจอสาม สี่ ห้าเพื่อจบขา C ชุดนี้แล้วค่อยวิ่งขึ้นอ่ะส่วนตัวมองแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาตามดูว่าในไอเดียระยะสั้นเราจะหาจังหวะเข้าหน้า sell หรือว่าหน้า short ตรงไหนดีนะครับ ตรงนี้จะเป็นชุดของการ rebound ของขาที่สองนะ ตัวนี้จะเป็นขา A แล้วเนี่ยจะเป็น B แล้วอาจจะมีขา C สักขาหนึ่งนะที่ขึ้นมา ซึ่งถ้าไม่ break high เนี่ยก็อาจจะแค่ sideway ในกรอบเนี่ยก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าว่าขึ้นไปได้ก็ถ้ามีจุดกลับตัวอาจจะหาจังหวะในการเล่นหน้า sell หรือว่าหน้า short ได้นะครับ ถ้าตอนนี้ก็คือขา ตอนนี้เราเห็นแล้วว่ามีหนึ่ง segment นะครับ อาจจะกำลังทำ segment ที่สองอยู่ ถ้าตรงนี้เป็นขา A ของคลื่นสองใช่ไหม ถ้าเรามองว่าตรงนี้เป็นคลื่นหนึ่งน้อย ตรงนี้เป็นคลื่นสองน้อย เพื่อลงคลื่นสามเนี่ย ตรงเนี้ยอาจจะเป็นแค่ขา A แรกนะครับ เรามาเทียบกับชุดนี้ อ่ะ เพื่อดูว่าถ้าตรงนี้เป็นคลื่นสองแบบ A B C เนี่ย ปรับ A นะครับ แล้วก็ย่อ B แล้วก็คือ C ถ้าอันนี้อาจจะเป็นในรูปแบบของ อ่ะเดี๋ยวเราดูก่อนว่า B เนี่ยมา retest A เท่าไหร่ ตอนนี้ B retest A น่าจะก้ำกึ่งนะ ระหว่าง flat กับ zigzag นะครับ แต่ผมมองว่าถ้าตรงนี้มันยังต่ำกว่า หกสิบจุดแปด ให้น้ำหนักของ zigzag เพราะฉะนั้นอาจจะเห็นการทิ้งของขึ้นไปด้านบนของขานี้ก่อนนะครับ ก็คืออาจจะเป็น A B และ C อาจจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วค่อยปรับตัวลง แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ค่อยเห็นนะครับสองที่เกิดในรูปแบบของการเก็บของในรูปแบบของ zigzag มันถามว่ามันอนุโลมเป็นแฟลตได้ไหม ก็ต้องมาดูว่าคลื่นสามมันมีกำลังขนาดไหนนะครับ แต่ตอนนี้มันก้ำกึ่งนะ เพราะว่ามันก็เกิน หกสิบจุดแปด มาด้วยไส้นะ หรืออาจจะเป็นแค่ triangle ก็ได้ คืออาจจะเป็น A B C D E ก็คือลีลานิดนึงครับ แล้วค่อยจบ B แล้วก็ค่อยลงคลื่นสามก็ได้นะ อันนี้เป็นไปได้หมด เพราะฉะนั้นไอเดียระยะสั้นก็เลยมองว่าชุดนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นขาของ zigzag เนี่ย ก็คืออาจจะเห็นการ rebound ของชุดนี้นะครับ target ในการขึ้นของมันก็จะอยู่ประมาณนี้ สามหมื่นห้าร้อย ถึง สามหมื่นหกร้อย ก็ตีตั้ง สามหมื่นเจ็ดร้อย ก็ได้ เพราะฉะนั้นในไอเดียระยะสั้นของชุดนี้เราไปดู สี่ ชั่วโมงต่อครับ ตอนนี้ สี่ ชั่วโมงให้อะไรเรามาบ้างก็คือโครงสร้างของราคานะ ถ้าเรามองว่าตัวนี้คือขา A ใช่ไหม ตรงนี้คือขา A ตรงนี้คือขา B นะครับ ตรงนี้คือขา B ก็มีความเป็นไปได้ก็คือ A น้อย B น้อย C น้อยครับ A B C เพื่อจบ B อ่ะมีโอกาสเป็นไปได้ ถ้าเกิดว่า B ชุดนี้ถ้ามีแท่งกลับตัวก็มีโอกาสนะที่อาจจะดีดของขา C ได้ แต่อย่าลืมว่ามันสวนเทรนอยู่ ถ้าตรงนี้มันจบ confirm ว่าสองจบตรงนี้แปลว่ามันอาจจะลงพร้อมลงขึ้นสามได้เลยตรงนี้ไม่อาจจะเป็นต้องขึ้นนะ เพราะฉะนั้นระวังมุมมองนี้ด้วย เพราะฉะนั้นหน้าส่วนตัวมองว่าหน้า sell น่าสนใจกว่าทางราคาขึ้นมานะ หรือว่าถ้าหลุดตรงนี้ใครจะ follow ก็ได้นะ follow sell ลงไปเพื่อไปลุ้น target zone ด้านล่างนะครับ ถ้ามองว่าในส่วนของตรงนี้เป็นคลื่นสองที่จบแล้ว แต่ระวังว่าอาจจะเจออยู่ที่หัวขา C เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะเอาแบบปลอดภัยหน่อยก็คือรอมันเด้งขึ้นมานะครับ รอมันเด้งขึ้นมาแล้วมีแท่งกลับตัวเนี่ยอาจจะจังหวะในการเข้า เพราะตรงนี้อาจจะเป็นขา A ตรงนี้อาจจะเป็นขา B และตรงนี้จะเป็นขา C นะครับ เพื่อหาจังหวะในการเข้าของคลื่นสองย่อยเพื่อลงคลื่นสามนะครับ ส่วนตัวมองแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราไป drop ไปดู time frame ย่อยของชุดนี้นะว่าว่าขา B มีโอกาสจะยัง A น้อย B น้อย C น้อยชุดนี้ ดูหนึ่งชั่วโมง ถ้าเราดูหนึ่งชั่วโมงเราจะเห็นว่าโครงสร้างของชุดนี้มันลงมาเหมือน เหมือนเป็นเทรนนะ A B C หรือเปล่า ถ้าแบบนี้อาจจะเจอ ในชุดของ non ได้นะ ในกรณีที่เกิดว่าขา C มันมีกำลังมาก นะครับ หรือขา C อาจจะจบไปที่ตรงนี้แล้วก็ได้นะ เพราะตรงนี้อาจจะมีแท่งแท่งเทียนกลับตัวมาแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ เป็นการ confirm ที่ที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แท่งเทียนกลับตัวเนี่ยมันปิดเหนือแท่งแท่งเนี้ย แท่งก่อนหน้าคือแท่งนี้ มันปิดเหนือไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าราคาของชุดเนี่ยมันยังยังมีแรงขายกลับมาอยู่นะครับ ก็ยังก้ำกึ่งนะว่ามันจะกลับตัวตรงชุดนี้ได้หรือเปล่า ผมก็เลยมองว่า ณหน้างานตอนเนี้ย ถ้าเราจะเล่นนะครับ ถ้าชุดนี้จะลงมาต่อ ส่วนตัวนะ ถ้าถ้ารับความเสี่ยงได้ก็ก็ก็อาจจะเล่นนะครับ หน้า buy ในกรอบนี้ก่อนนะครับ ในกรอบในกรอบบนก่อน แต่ผมมองว่ามันมีโอกาสที่จะหลุดสูงนะครับ หลุดสูงก็คือขาเนี่ย ถ้ามันเป็น non ก็คืออาจจะเจอ A B C หรืออาจจะตรงนี้อาจจะเป็น ชุดของ อ่า โครงสร้างอื่นได้ไหม พอจะอย่าลืมว่าตรงนี้เป็น A ใช่ไหมตรงนี้เป็น B ในภาพใหญ่นะครับ B ในภาพใหญ่ แต่ตรงนี้มันคือ A น้อย B น้อย แล้วตรงนี้มันคือขา C ซึ่งขา C อาจจะเป็น A B C X A B C ก็ได้ นะครับ เพื่อแต่ถ้าอย่างเงี้ยสองมันจะมีกำลังมากนะครับ เพราะมันอาจจะเข้าข่ายของ B strong เพราะฉะนั้นอาจจะเราเข้าไปว่ากัน ชุดนี้อาจจะ sideway ในกรอบตรงนี้ไปก่อนก็ได้ เพราะฉะนั้นไอเดียในการเทรดของวันนี้ก็ถ้าเกิดว่า อ่าลองดูดีๆ ก็คือส่วนตัวน่าจะรอเล่นหน้า sell ที่โซนนี้ก็คือ สามหมื่นเจ็ดร้อย ถึง สามหมื่นเก้าร้อย ตีซะ สามหมื่นหนึ่งพัน ถึง สามหมื่นเจ็ดพัน เนี่ย ถ้าเด้งขึ้นมาแล้วไม่ใช่กับตัวหาจังหวะหน้า sell หรือหน้า short น่าสนใจกว่า ถ้าผ่านขึ้นไม่ได้จะมีแนวต้านสำคัญอีกโซนหนึ่งก็คือ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ไม่ควรผ่านตรงนี้นะครับ ถ้าถ้าจะรักษา ภาพในการลงต่อก็คืออาจจะเป็นขึ้นสองย่อยเพื่อลงขึ้นสามไม่ควรผ่านตรงนี้ แต่แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือถ้าราคาหลุดตรงโซนนี้ลงมานะครับก็คืออาจจะทำการ follow sell นะ แต่อย่างที่อย่าลืมว่าตรงเนี้ย มันมีโซนรับอยู่นะครับ มันมีโซนรับอยู่อาจจะต้องระวังการเด้งตรงนี้ด้วย อันนี้แล้วแต่ไอเดียของแต่ละคนเลย ส่วนหน้า buy นะ ถ้าเกิดว่าราคาลงมาตรงเนี้ยอาจจะมีโอกาสเด้งได้นะ ที่โซนนี้ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ถึง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะ แต่ว่าส่วนตัวมองโซนที่น่าสนใจสำหรับการกลับตัวมองว่าที่ target ในการลงจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน อ่ะ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย ถึง สองหมื่นเก้าพันสองร้อย แล้วก็แนวแนวไกลๆเลยก็คือ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย นะครับ ถ้าตัวนี้เป็นคลื่นสามจริงๆเนี่ยระวังนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวนี้มันจบคลื่นสามจริงๆเนี่ยมันอาจจะลงลึกได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันจบตรงนี้เนี่ย ก็คืออาจจะเกินโซนนี้ไปก็ได้นะ เพราะอย่าลืมว่าตอนนี้หน้า buy จะสวนเทรนทันที ถ้าตัวนี้เป็นคลื่นสองอ่ะอันนี้คือข้อควรระวัง อ่ะประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าใคร sell ตรงนี้อาจจะต้อง ใช้อาจจะใช้จุดนี้เป็นจุดออกก็คือแนวต้านตรงนี้นะครับ เนี่ย high นี้เป็นจุดออก ถ้าเกิดใคร follow sell นะใช้จุดนี้เป็นจุดออก แล้วก็ ระวังการเด้งของ time frame ย่อยอีกทีหนึ่งเพราะมันมันมีแนวรับตรงจุดนี้อยู่นะครับ ถ้าใครจะ follow sell แต่ถ้าเกิดว่าใจดีก็คือถ้าเขาใจดีก็ขึ้นมาด้านบน แล้วมีแท่งกลับตัวตรงนี้น่าสนใจครับ ส่วนหน้า buy โซนที่น่าสนใจผมมองว่าตรงนี้อาจจะได้เล่นรอบเด้งสั้นๆสักรอบหนึ่งนะ ไม่มากก็น้อยประมาณนี้แต่ว่าส่วนเทรนนะ อ่ะประมาณนี้ละกันสำหรับตัว Bitcoin ก็หวังว่า จะเป็นไอเดียที่เป็นประโยชน์ในการเทรดให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านไม่มากก็น้อยใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากสวัสดีครับ